สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมโป้ยน้ำเอกสแนปอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok online อีกแล้วนะครับอ่าวันนี้มาแนะนำระบบปาร์ตี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเหงากันอีกต่อไปนะครับ จริงๆระบบปาร์ตี้เนี่ยคือระบบที่ดีมากนะครับ ผมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นโซโล่คือเล่นคนเดียวมากๆเลยครับ คิดว่าเรากดคูณแล้วก็ตีตีตีนะครับ ได้เลเวลได้ค่า EXP สูงๆ ได้คนเดียวสบายๆนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ระบบปาร์ตี้ของ Ragnarok Gravity นะครับ เราสามารถมีได้ถึง สิบสอง คนนะครับ แล้วมันหารค่าประสบการณ์เนี่ยแค่ สาม เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งเราปาร์ตี้เยอะเนี่ยยิ่งได้ค่าประสบการณ์ที่เยอะนะครับ เรียกว่าเราแอบอู้ให้คนอื่นตีเนี่ยเลเวลยังขึ้นเลยนะครับ แบบว่าพักไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับ ทุกคนเราหายไปสัก ห้า นาทีนะครับ กลับมาเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์เพียบเลยนะครับอ่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ไม่ควรทำโอเคครับ วันนี้เรามาว่าถึงระบบปาร์ตี้นะครับ ซึ่งระบบปาร์ตี้เนี่ยมันมีอยู่หนึ่งระบบในนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยไม่รู้นะครับเวลาเราไปปาร์ตี้เนี่ยเราก็จะเดินไป map นั้นๆที่ต้องการไปเก็บเลเวลใช่ไหมครับ สมมติอยากไปลิ่งหินก็เดินไปลิ่งหินแล้วก็หาปาร์ตี้เข้าใช่ไหมครับ จะบอกว่าจริงๆมันไม่ต้องทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเขามีระบบ Agency Party ให้เราใช้นะครับ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าระบบ Agency Party กันเลยครับ การใช้งานเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ กด Alternate Z นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Adventure Agency ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครจะกดทีเดียวถึงเลยก็กด Ctrl บวกตัว Z นะครับ อ่า กด Ctrl Z ขึ้นมาปุ๊บก็จะมีปาร์ตี้ต่างๆ นานานะครับ ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกดูได้เลยครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของชื่อหัวหน้าตี้นะครับ ก็จะมีชื่อตามนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านหลังนะครับเขาจะบอก detail เอาไว้นะครับอ่ะรับเคลือบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็ประมาณว่า สิบเอ็ด สิบสอง คนนะครับ อีกคนนึงถึงจะเต็มนะครับโซฮีคูณสองจ้ะก็เป็น map โซฮีนะครับ แล้วก็มูนักพายอนสามนะครับอ่ะตามนี้ครับเราก็ดูว่ามีปาร์ตี้แบบไหนที่เราต้องการจะไปนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับจะเป็นหัวข้อเลเวลนะครับ ก็คือดูว่าเลเวลเนี่ยช่วงเลเวลประมาณเนี้ยอ่ามีตี้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถค้นหาเองได้ด้วยนะครับ เช่นใส่นะครับตัวเลขเลเวลที่ต้องการนะครับ สมมุติ ห้าสิบห้า ถึง เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ลงไปแล้วก็กดค้นหานะครับอ่าก็จะขึ้นมาว่าช่วง ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เนี่ยมีอยู่ สอง ปาร์ตี้นะครับของคุณเทมเพลตนะครับโซฮีคูณสองนะครับแล้วก็คุณนันนันนิวชิลนะครับโยกเยกนั่นเอง ในส่วนของการค้นหาตรงนี้นะครับสามารถเลือกประเภทได้ด้วยครับว่าจะเป็นแบบ quest แบบ field ไปล่ามอนเป็น dungeon เป็น เอ็ม ดี หรือเป็นอีเดนนะครับก็เลือกได้นะครับแต่ว่าก็แนะนำว่ากดเป็นทั้งหมดไว้ก็ได้ครับแล้วก็สามารถติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับว่าเป็น tank เป็น heal เป็น dealer เป็น assistant นะครับตรงนี้สามารถเลือกได้ด้วยว่าในปาร์ตี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเขาต้องการตำแหน่งไหนขาดตำแหน่งไหนเขาจะใส่ไว้นะครับแต่ส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญครับทุกคนเขาจะเปิดทั้งหมดเอาไว้นั่นเองครับสมมติผมจะไปปาร์ตี้นี้นะครับแปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าใช่ไหมครับรับเคลือบเราก็กดคลิกเข้ามาครับ อ่ะก็สามารถแชทหนึ่งต่อหนึ่งกับหัวหน้าตี้ได้นะครับ หรือว่ากด Join Party ได้นะครับ พอเรากด Join Party เนี่ย หัวหน้าเขาก็จะสามารถรับเราเข้าปาร์ตี้ได้นะครับ พอเขารับเราเข้าตี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องเดินไป map นั้นๆนะครับ ไม่มีการ warp ไปให้นะครับ อ่า ต้องเดินเองอยู่ดี แต่มันก็มีความสะดวกครับ เราสามารถดูได้ว่า map เนี้ยมีปาร์ตี้หรือเปล่านะครับ โดยที่เราไม่ต้อง warp ไปก่อน บางทีเรา warp ไปแล้วอาจจะไม่มีปาร์ตี้หรืออาจจะแบบปาร์ตี้เต็มอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่ สอง กรณีนะครับ กรณีแรกเนี่ย คนที่จะมาอยู่ในนี้ได้เนี่ยเขาต้องลงทะเบียนนะครับ เพราะงั้นบางทีเราไป map นั้นๆนะครับ อาจจะมีปาร์ตี้มากกว่าในนี้นะครับ เพราะอาจจะตั้งไว้แต่ว่าไม่ได้ลงทะเบียนในระบบเอเจนซี่นะครับ ก็จะไม่ได้เจอในนี้นะครับ แต่ว่าระบบเอเจนซี่นะครับมันก็สะดวกสบายนะครับ เวลาเรานัดเพื่อนปาร์ต้งปาร์ตี้อย่างเงี้ยก็ดูจากชื่อได้เลยนะครับ อ่า คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับเราที่ต้องการหาปาร์ตี้นะครับ สมมุติแล้วถ้าเราอยากจะเป็นคนตั้งปาร์ตี้เองล่ะ อ่าให้เราสร้างปาร์ตี้ขึ้นมาก่อนครับ พิมพ์ slash นะครับ O R G A N I Z E นะครับ organize แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ อะไรก็ได้นะครับ กดโอเคไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด Ctrl Z ครับ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า Register Adventure Agency นะครับอ่ะให้เรากด Register เข้าไปครับ เสร็จแล้วผมอาจจะตั้งว่าไปลิงไฟ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้า อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วผมก็กด Register เข้าไปครับปุ๊บ ปาร์ตี้ของผมเนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไปลิงไฟ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยห้า นะครับ คนอื่นก็สามารถจอยเข้ามาได้ครับ อ่ะ ง่ายๆนิดเดียวครับ สมมติต้องการปิดก็กดยกเลิกการสมัครนะครับ แต่ว่ากดยกเลิกไปแล้วปาร์ตี้ยังอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการสมัครเอเจนซี่เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่สมัครปาร์ตี้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าต้องการออกตี้ก็กด Ctrl Z ขึ้นมาออกจากปาร์ตี้ได้เลยครับ อ่าคร่าวๆวันนี้ก็เป็นแนะนำระบบ Agency Party นะครับ จะได้ไปปาร์ตี้กันแบบไม่เหงาอีกต่อไปนะครับ มีเพื่อนปาร์ตี้หาปาร์ตี้ง่ายๆ ไปเก็บเลเวลง่ายๆกันครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ผมโป้นเอ็กซ์แนปไปก่อนนะครับ อยากดูคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับ Ragnarok แบบไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย